ทางเราก็มาจากบริษัทหลังคา APVC ตาเบเซอร์นะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนนะคะมาดูหน้างานนะคะ skywalk เป็นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะ คือตั้งแต่ตัวตะวันนานะคะ ถึงตัวแยกลำสาลีนะคะ อันนี้ก็เป็นหลังคาที่เราเพิ่งติดตั้งเสร็จนะคะ ก็จะเป็นเฟสแรกนะคะ สีเทาลอนสูงนะคะ ความหนาอยู่ที่ 2 มิลระยะแปนะคะ อยู่ที่ 60 ถึง 70 เซนติเมตรไม่เกินนี้นะคะ ทุกคนจะไม่มีการติดฟอยล์หรือว่าโฟมใต้แผ่นนะคะ เพื่อป้องกันการหลุดร่อนนะคะ แต่ว่าหลังคาเราอะค่ะจะมีฉนวนอยู่ในตัวนะคะ ก็คืออยู่กลางแผ่นนะคะ สามารถป้องกันความร้อนได้ เวลาฝนตกอะค่ะ เสียงเขาก็จะเบานะคะ ยิ่งเนี่ยเจออากาศแดดร้อนแบบนี้ค่ะ เสียงหลังคาก็จะไม่ลั่นนะคะ น้ำหนักเบานะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการประหยัดโครงสร้างได้ดีด้วยค่ะ ตรงกลางมันจะเป็นเส้นสีเทานะคะ ก็คืออันนี้จะเป็นฉนวนกันความร้อนให้แล้วนะคะ ก็คือทุกคนไม่ต้องติดฟอยล์หรือว่าติดโฟมเพิ่มนะคะเขาจะเป็นผิวเปลือกส้มนะคะ ทุกคนก็คือเขาจะมีสารกันสีซีดมาให้นะคะทำให้หลังคาค่ะ ไม่ซีดจางไวนะคะค่ะ แล้วก็จะทำไปทางนั้นเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงแยกลำสาลีนะคะ